สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้อมันนี้ครับนี่มาเที่ยวดอกไม้ดาวเรืองครับเนาะมันนี้ก็เนาะ อยู่ที่บ้านถ้ำติ้วครับเนาะนี่ถ้ำติ้ว หมู่สอง ปทุมปทุมวาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครเนาะ อันนี้ครับเนาะมารับส้มครับพี่น้องเอ้ยรับส้มใดจังหวัดใดเข้าเป็นครับเนาะอันนี้ ไปเฮามันสิเดินทางไปครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเนาะ ไปมัน มัน มันทำติ้ว มันทำติ้วแบบนี้โอ้แดดก็ร้อนจะนาย ในการบ่มีโอ้โห นี่ครับ มาทำติ้วสิกัดกันแยกนี่ นี่น้องนี่ รับส้มใดจังหวัดได้คอมเมนต์กันเนาะอันนี้ นี่บ้าน บ้านปทุมวาปีครับเนาะ นี่บ้านปทุมวาปี อันนี้บ้านแสทอง บรรยากาศครึมๆบนพี่น้องเนาะ นี่ รับส้มตัวรับส้มในจังหวัดได้คอมเมนต์ครับเนาะนี่การเกษตรของ ทำติ้วครับเนาะนี่ นี่หลายเขตครับ นี่ หลายเขตในตำบลครับ นี่ พี่น้องรับส้มไหนจะ ผมจีฟ้าเนาะ ไปเอาเดินทางไปให้น้องเลย นี่ละ มามา พี่น้องเอ้ยมีขาตั้งขาตั้งหาย รอจากมือจากมือแน่เนาะ ไป เดินทางครับข้าวกัน ขาตั้งเขามี พี่น้อง อยากให้รับส้มดอกไม้ดาวเรืองอันนี้ก็ได้ครับพี่น้อง อยากมาได้บ่อยากมาบ่ อืมอยากมาบ่ อืมมาบ่ <laughs> นี่ตรงมากครับพี่น้อง อ่าเบิ่งเอา เดินทาง นี่ครับบ้านตรงติ้วที่ตรงไปเนาะ วันนี้วันที่ยังวะ วันที่สิบเก้าเนาะนี่ครับสิบเก้า ไม่ไหมเลยพี่น้อง สดสดร้อนๆเลย การตั้งวันนี้อะไรน้องเนาะ <laughs> นี่ น้ำมาก ได้ยินไว้กันพี่น้องเนาะ การเดินทาง โอ้เตรียมไปกินอีกนิดนึงนี่เนาะ ขยันดีนะพี่น้องแต่ว่าเราอยู่ หน่อย มาอยู่ กลับบ้านก่อน บรรยากาศดีอยู่ นี่ละก็มา เคยมากครับพี่น้องเคยมาบ่ โอ้พอดีใจ พอใจแล้วเรียกว่า ไม่ได้กินกันนะพี่น้องเนาะเป็นโรค ค่าเนี่ยสมัยใหม่กับเปลี่ยนไปแล้วเนาะ โลเซียมมันโลกโลเซียลโลกทั่วไป เฟซบุ๊กยูทูบ เรียนไปโลกเนาะ นี่ของในบ้านก็ได้ ของในบ้านก็ได้ผู้เฒ่าซ้ายขวามือก็ได้ ตรงนี้ <laughs> เอาเรื่อง รับทางวันนี้ก็ พยาบาล นี่ มาเลย โอกาสที่กศน มัน เดี๋ยวมาแล้ว มีหลายอย่างโอ้ ของส้ม ของเกษตรกรผู้ว่าติ้ว นี่ของแยกกันนี่ ออกไปทางมุกไปทางหน้า ท่านจะไปทางดาวเรื่อง อ่า เปลี่ยนไปกันมา อ้าว <laughs> ตายดาวเรื่องก่อน ฮะ มาทายอันดาวเรื่อง ทายดาวเรื่อง <laughs> เฮ้ย อืม นี่ครับดาวเรืองงามงาม นี่ฮะ นี่ลงสีเมื่อกี้มาสีเขาอย่างนี้แหละพี่น้อง จับรถกันพี่น้องเอ้ย นี่ดาวเรือง โอ้โหเมื่อยแห่งหลาย <laughs> เป็นไงครับพี่น้องเห็นบ่ดาวเรืองวะ เห็นละผมมา มาถึงแล้ว นี่ ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ย อืมนี่ครับพี่น้องเอ้ยเดินทางมาไกลปานนี้ก็ สองกิโลครับพี่น้องสองกิโลกว่า มันอากาศดีอยู่ ครับส้มพี่น้องอากาศดีอยู่พี่น้องเนาะ นี่ เป็นไงพี่น้อง เหมือนปะ แดดซองดีคุณมึง ผลเป็นปะ ฟ้าห้อง นี่ โอ้ยฟ้าห้องโอ้ยรถ ลืมไป มันจะรถกับพี่น้อง มันจะรถคือกันละระวัง เสียใจว่าได้ นี่เราเรื่องพี่น้องเอ้ยย่างไปยันลม โอ้หดหูมือขึ้นนี่เนาะ นี่ เป็นครับงามบ่ดาวเรือง มันทำติวเกษตรของเกษตรมันทำติวด้วยนี่ เขาเฮ็ดเขาโรงการเขา เขาเดี๋ยวดอกไม้กันแห้งแล้วก็ เขาได้เก็บไปขายทั้งต่างประเทศครับเนาะนี่ส่งต่างประเทศนอก พี่น้องเนาะ รับส้มคือกันละไปยาวๆเลย วัน โอ้ นี่เพิ่งปลูกไม้พี่น้องนี่เพิ่งปลูกไม้ อยากปลูกไม้ นี่ละ นี่ลงสีผมลงสีวันผมเตี้ยวว่าสีน้ำกัดอยู่นี่ละ เออ ใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้ว แต่ละมือเนาะ มีน้ำ มีบักทั่ว เออหันมีมันเกี่ยวดอก เขาเอิ้นฉันอีปุ่นปุ่น เออถั่วดินก็มีเห็นพี่น้องเห็นว่าถั่วดินบ่เห็นต้นเตี้ยๆถั่วดิน คอกหมูของเกษตรหมู่บ้าน นี่สูบน้ำใส่ มีปลูกผักหัวหอม โอ้ปลูกซ้ำนี่เนาะ <laughs> มาส้มเมืองดอกไม้แล้ว <laughs> เออหญ้าก็มีเห็นว่า มีเสาอยู่เมื่อกี้ท่าอยู่นี่ละทุกคน โอ้นี่หัวน้ำใส่นี่เนาะ ใส่นี่ครับเห็นบ่ นี่หัวน้ำใส่ ไปขอบคุณละ บ่ได้ปลูกหยังเลย โอ้น้ำมันคือเป็นแบบนี้ แล้วก็ปิด หัวจุก มะเขือเชลลิง อืม ขาตั้งแยบเลย โอ้โห <laughs>
เก็บมือว่านนี่ก้อนจีนหน่อย
ครับ เก็บมันเก็บแล้วไปขายมันนี่เลย
เขามารับ
โอ้
เขามารับมาฮอดเฮือน
ครับ ส่งส่งไปไหนนี่ส่งไป ย่ำส่งนะครับ
เขามาแม่ค้ามาเอา
โอ้มาข้าวเม็ดมันนกไม้พวกมาไล่บ่
จักแล้วเขามาเอาบ่จักน้ำเขาเด้
เออ จะคิดว่าเอาไปเฮ็ดอัน พวงมาไล่นะคิดว่า
ถ้าเขาจะไปเฮ็ดหนังแล้ว
ผมรู้แล้ว
เขาเอาไปหลาย
ครับ
เป็นรถเป็นนั่น
ครับ ตะกี้ปลูกหลายเนาะนู่นนี่ปลูกน้อย
เขาบ่มีผู้ปลูกผู้ใดกับ
ครับ
ว่าบ่มีอัน นั่น เฮ็ดน้ำอย่างน้ำหยังเถอะวะ
ครับ แล้วก็ยากคือคนละเนาะ
อืม แม่ไปตัดคือแต่ละอย่างหัดจะใกล้มันเคยเฮ็ดแล้วมันก็จะเฮ็ด
อยากเฮ็ดอยากได้มีกินมีอยากมันบ่จังได๋
อืม เตรียมไปแน่สนอกพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้หลาน
ครับ แม่นที่เจ้าเว้าล่ะ คือเจ้าล่ะแม่นอีหลีล่ะยากหลายคือกันล่ะ
อืมหลานไปโรงเรียน
ครับ
พอได้ให้หลานสิบบาทเก้าบาท เพื่อที่ได้ขายอย่างฝนกระตก
โอ้ ฝนกระตกไม่แห้งดอกบางกระตกแห้งไม่แห้งอะ ผมตกผมกินยังมาแรงทุ่มนึงหุ่นอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้มัน
ยางเท่าไหร่เจ้าน่ะ
ยางเป็นพันกุละ
โอ้
คือ
มันก็มาทันแล้วอย่างกินคนเดียวมันบ่
ครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่กับ
โอ้ พะเนียเปลี่ยนยังพะเนีย
อืม ที่เข่าสองเข่านี่ล่ะ
โอ้ อันนี้ผมก็บ่มีไฟแล้วผมก็มีเมียคนเดียว
อันแม่ใหญ่จ้อยๆน่ะบ่แม่ตัวละ
บ่ย้ายครับ
ฮะ
ย้ายครับ
บ่
ครับ ย้ายกันกับมัน กับลูกเพิ่นลูกสาวนี่กับเมียผมนี่ละ
โอ้
เคลียร์ ปนมันเสียซุปมันนี่นี่เด้
เออ ยังว่ามันยากจังโหลดบ่ทันได้เอาปุ๋ยใส่ชุ่มปุ๋ยใส่มันก็เขียวแล้ว
ครับ ครับ ครับ
โอ้ย
ครับ
การที่ยังล่ะ โอ้มันก็ยากอย่างนี้เอ๊ะมันก็กระดาษ หน้ามันสวยไม่กัน
นั่นครับมันก็ยากแล้ว เฮ็ดสองเท่ามันก็เมื่อย มันก็บ่มีไผละเฮ็ดให้เนาะ ลงคลิปกันนะสวยบ่ครับนี่ครับเนาะสวยงามบ่ ตามาซื้อเอาเด้อดอกไม้ที่นี่ ขายได้ยังนี่ ขายได้ห้าสิบบาทขายได้ยี่สิบบาทก็ขายได้
ขายเบิดแล้วก็มีผู้มาซื้อ
แต่ไม่ผู้ซื้อนะหรือจะไปเอาเป็น เอาเป็นจักโลกก็ว่าไป
ขายอันดอกรุ่นในกระบาทสาม
ครับ
รุ่นนั้นมีกระบาทสามนี่รุ่นตะปอตะแปะรุ่นน่ะบาทสาม
ครับ โอ้บาทใหญ่นะ
เออบาทอัน
บาทน้อยครับบาทใหญ่
นี่ละรุ่นนี่ละนี่บาทสามนี่
บาทสาม สามโอ้บาทใหญ่อยู่นี่
อันคันดอกง่ายๆก็ดอกรับหาซื้อ ขายน่ะ นี่ก็รุ่นละสามดอกบาท นี่ผู้สนใจมาซื้อโลด
ครับอยู่ที่บ้านคำติ้วตำบลปทุมวาปีอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับ นี่ละมาซื้อเอาเลยน้ำกับยายเด้อ ใครบ่รู้จักอะมันจะมีป้ายบอกอยู่ทั้งอันมองกัน เส้นทาง จะไปทำมัน ทำพ่วงนี่ละมันจะมีแต่ว่าท่องเที่ยว ทำติ้วละ
อืม ถามโลดใช้
นี่เกษตรหมู่บ้านนี่ละ
ป้าดอกไม้ไม่ได้ขาววางสิ
<laughs> ครับ นี่ละ มีเบอร์โทรติดต่อจำได้บ่ <laughs>
บ่
จับมือบ่ได้บ่ <laughs>
เขามาทำที่นี่
เดี๋ยวท้ายเอาบ่ไกลปันนี้เนาะ
เขามาป่านนี้เขามาบ้านที่มุจักเบิด
บ่ได้มาท่องเที่ยวดอกนี่มาไปซื้อละคนคนปลูกพอได้ขาย เห็นแล้ว ว้า เป็นสวยงามเบิด แล้วก็ต้องขึ้นไปนำ ที่เจ้าพิจิตรมันสร้างเพิ่นว่าสร้างดาวเรือง สมัยก่อนๆนี่ละ ปีพศแม่นศูนย์แปดบ่ยาย ซุมในหลวงเขาสั่งว่าเขาว่าเอา ดาวเรืองมันบ่ ศูนย์ศูนย์แปดมันบ่
อันไหน
ในหลวงที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรหมู่บ้านนะ
เออ
มันขึ้น
นี่เดอันมาอันนี้เดมองเพิ่นเฮ็ดเกษตรนายหลวงมาเฮ็ดนั่นน่ะ
ครับ แม่นบ่นี่
เออ ฝากป้านี่ไปแล้วละมองมีงัวนั่น
ครับ
นั่นละ
โอ้หลายปีเนาะ โอ้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เกิดนี่ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่พี่น้องเอ้ยแค่ว่าต้องสู้อดทนผู้ใดมียางก็สู้เอาสู้ยาง มีดาวเรืองก็ต้องสู้ดาวเรืองเนาะเอาเอาที่ชอบใจพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ล่ะ โอ้แดด คือมันละฝนบ่เนี่ย พี่น้อง อากาศมืดมาแล้ว ไปส้มไป เขาขาย ขายเป็น งาม นี่ละ ในทางเสียทางนี้จะไปบ้านนกกรุงพี่น้องนี่ ไปบ้านนกกรุง บ้านนกกรุงตำบลส่องดาวอำเภอส่องดาวสกลนครสมิลา เขต เขตไหม ครับเนาะ นี่ นี่ละโอ้แดดร้อน นี่คือน้องเอ้ยเนาะ <laughs> มาเที่ยวมึงซึ่งซื้อวริทะมูนี่ขาตั้งแล้วก็ซื้อสั่ง มา ครับเนาะสั่งของมาเลยครับคงรอก่อนวันที่ยี่สิบสองหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนก็ยี่สิบสี่คิดถึงผมตลอดตลอดเนาะ <laughs> คิด เนาะ <laughs> คิดถึงอยู่ดีแล้ว ดาวเรือง <laughs> นี่นะ ดาวเรืองเขาต้องไงงามบ่ ข้างหลังผมนะ เป็น ว่า โอ้ย สุดยอดเนาะ <laughs> เห็นไหมน้องไหม ยางดูไลฟ์เขาเงียบไป <laughs> อืม อืม เป็นไงครับสวยปะ แต่ว่าฮักมาเดี๋ยวน้องเอ้ยเอาไปฮักให้รับส้มรีวิวไปซื้อ <laughs> จากซื้อเอาแต่ฮักเอา <laughs> ไกลกันกันกันกัตเตอร์ก็ได้ กันไกลก็ได้ตัดก็ได้ จำจะซื้อ <laughs> อืม อ่ะจบคลิปนี้นะฝากกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันน้องๆเนาะจำอยู่แล้วเนาะ อ่ะสนใจได้ซื้อได้ซื้อเอาเลย มาซื้อเอาเถอะสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยแดดร้อน โอ้ยร้อนโคตรร้อนนาย ร้อนร้อนนายเนาะ เอ๊